สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพูดถึงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน มือถือ iPhone นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 5 iPhone 5s iPad iPad mini นะครับ ก็จะเจอปัญหาก็คือดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันตัว iOS มันล้าสมัย เช่น อันนี้จะเป็น iPhone 5s เวอร์ชัน10.3.4 นะครับ พอเราดาวน์โหลดปุ๊บ แอปพลิเคชันมันก็จะเด้งขึ้นมาว่า ไม่รองรับ นะครับ ต้องเป็น iOS เวอร์ชัน13 12 อะไรก็แล้วแต่ นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ ผ่านคอมพิวเตอร์ โหลดผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ด้วยโปรแกรม iTunes อันนี้ นะครับ ซึ่งในคลิปก่อนที่ลงไป นะครับ ก็จะเป็นคลิปของ โหลดผ่านมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน ล่าสุดนะครับ ก็คือตัวที่มีปัญหาเนี่ยเอา Apple ID ของเครื่องนี้ แล้วก็หาอีกเครื่องหนึ่งมาที่เป็น iOS ที่เป็น iPhone หรือว่า iPad ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ให้เขาโหลดให้เพื่อนหรือว่าคนที่ สนิทกันก็ให้เขาโหลดให้ก่อน นะครับ แล้วเราก็กลับมาดูว่าแอปพลิเคชันนั้นมาที่เครื่องเราหรือยังนะครับ อันนี้คือขั้นตอนนะครับ จะมีคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งใต้ลิงก์ไว้ แต่สำหรับวิธีนี้ นะครับ ก็คือ เอา Apple ID ของเครื่องที่มีปัญหา นะครับเวอร์ชันเก่า นะครับ มาโหลดผ่าน iTunes เวอร์ชัน12.6.53 นะครับเวอร์ชันนี้ ก็สามารถไปดาวน์โหลด นะครับ นี่ดาวน์โหลดเวอร์ชัน12.6.5.3 ผ่าน Google นะครับ พิมพ์คำว่า iTunes 16.5 12.6.5.3 นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งเข้าไป นะครับ นี่ เวอร์ชัน ก็จะมีทั้งหมด 32 บิต แล้วก็ 64 บิต นะครับ อยู่ที่เครื่องเราว่ารองรับเวอร์ชันไหน กี่บิตก็โหลดเข้ามานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เอา Apple ID อันนี้ก็เข้าบัญชีลงชื่อตรงนี้ หรือจะเป็นเวอร์ชันอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าเวอร์ชันอื่นจะไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ อันนี้ก็ใส่ Apple ID เครื่องที่มีปัญหาเมื่อกี้เนี่ยเครื่องนี้ นะครับ ก็มันดาวน์โหลดไม่ได้ นะครับ เป็นเวอร์ชันเก่าเวอร์ชัน10.4 เราก็ทำการลง Apple ID ตรงนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงแป๊บหนึ่ง นะครับ เมื่อเราคีย์ Apple ID เสร็จแล้วนะครับ ก็กดลงชื่อเข้าใช้งาน ก็รอสักครู่ Apple ID Password นี้ Password ผิดนะครับ เดี๋ยว ขอลองใหม่ จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน Apple ID อันนี้ต้องจำดีๆนะครับ ได้แล้วเราก็รอ มันส่งมาผ่าน device นะครับก็คือมีการเข้าเครื่องเราก็ป้อนรหัสเข้าไป มันจะมีเด้งเข้ามานะครับว่า อนุญาตไหมเราก็กดอนุญาตไปที่มือถือของเรานะครับบางรุ่นก็อนุญาตบางรุ่นก็ไม่ต้องอนุญาตมันก็เข้าใช้งานได้เลยเราก็อนุญาตไป นะครับมันก็จะมีรหัสเข้ามานะครับเราก็เอารหัสตรงนี้ นะครับมาป้อนตรงนี้837ก็กดเข้าไปเลย บางรุ่นไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องมายืนยัน2ขั้นตอนแบบนี้นะครับโอเคก็จะมีเนี่ยกำลังเข้าถึง Apple iTunes ละ เมื่อเราทำการล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับบัญชีก็จะขึ้นมาอันนี้ ตรงนี้นะครับให้เราคลิกตรงนี้ ตรงนี้ เพลงนะครับเลือกแก้ไขเมนูนะครับแล้วก็เลือกมาที่แอปพลิเคชันแอปอันนี้ แล้วก็ทำการเสร็จสิ้น นะครับแล้วก็คลิกไปที่แอป ก็รอ แอปใน Play Store แอปใน App Store นะครับแล้วคลิกเข้าไป รอแป๊บหนึ่ง นะครับมีแต่รูปเยอะแยะกลัวลิขสิทธิ์นะครับมาแล้ว เช่นเราโหลดแอปพลิเคชันบางตัวไม่ได้ นะครับ เราก็มาทำการค้นหาตรงนี้แหละ นี่ YouTube มาแล้ว Facebook มาแล้ว Messenger ไม่มีเราก็ทำการดาวน์โหลดไปกดเข้าไป นะครับจากนั้นก็มันจะขึ้นคำว่ารองรับนะครับ Screenshot iPad iPhone iPad Apple Watch นะครับอันนี้ก็คือรองรับทั้งหมดเลย เราก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลย นะครับ กดดาวน์โหลดไป ก็มันจะขึ้นตรงนี้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ กดดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นตรงนี้นี่มาละนี่มุมนี้นี่ มุมขวาบนนะครับเราคลิกดูได้ว่ามีการดาวน์โหลดแล้ว 111.2 เมกะไบต์นะครับเราก็ทำการรอนิดนึง เดี๋ยวไปดูคลังเรายังไม่มีแอปเลยนะครับก็โหลดมาก่อนแป๊บหนึ่ง รออินเทอร์เน็ต แอปอื่นๆก็ได้ นะครับ เช่นอะไรอ่ะที่เราต้องการจะโหลดอ่ะอื่นๆดีก็เลื่อนดู ค้นหาก็ได้ นะครับ เช่น Line โหลด Line ไม่ได้ iPad iPhone ตัวเก่าโหลด Line ไม่ได้ก็กดเข้าไปค้นหาช่องนี้ นะครับก็รอ มาแล้ว นะครับเราก็กด Line เห็นไหมฮะมันจะขึ้นตรงนี้ว่า iPhone App iPad App นะครับ Apple Watch เราก็เลือกดู iMessage App นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูก็ได้ เราต้องดูด้วยว่ามือถือของเรานั้นเป็น iPhone หรือว่า iPad นะครับ เราก็เลือกเอาเป็นกลุ่มเอาก็ได้ นะครับ นี่พวก Line Line Pay Line อะไรอะ หรือโปรแกรมอะโปรแกรมอะไรเอ่ย โปรแกรม Lightroom เผื่อบางคนใช้งานนะครับ GHT Lightroom ก็รอ มาแล้วนะครับ กรณีที่เราโหลดจาก iPad หรือว่า iPhone ที่เป็นเวอร์ชันเก่าไม่ได้ เราก็มาทำตามขั้นตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ติดตั้งเสร็จยัง Messenger เพิ่งได้ 51 เมกเอง รอแป๊บหนึ่ง นะครับ เพราะในมือถือของเราไม่มี เห็นไหมฮะ ยังไม่มี Messenger เลย มีแต่ Line กับ YouTube เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ แบตก็จะหมดเหลือ 11% อ่ะ ทบทวนกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone 4 iPhone 5 iPhone 5s นะครับ iPad iPad mini ที่เป็นเวอร์ชันเก่า นะครับ เราก็ทำการติดตั้ง iTunes เวอร์ชัน 12.6.53 นะครับ ค้นหาได้ นี่ 12.6.5.3 นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ เพราะว่า iTunes เวอร์ชันตัวใหม่เป็น 14 13 แล้วแหละ 15 มั้ง แต่ว่า จะไม่สามารถที่จะดาวน์โหลด จะไม่มีหน้า App Store ให้เรา นะครับ เราก็ต้องไปหาเวอร์ชันเก่ามา ก็คือเวอร์ชัน 12.6.5.3 นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งเสร็จแล้วผ่านคอมพิวเตอร์ แล้วก็เอา Apple ID ของเครื่องที่มีปัญหานะครับ โหลดแอปไม่ได้มา แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไป ตรงบัญชีตรงนี้ล็อกอินเข้าไป นะครับ เราก็มาที่ตรงนี้ ที่ให้ดูตอนแรกนะครับ เลือกมาที่แก้ไขเมนู แล้วก็เลือกไปที่แอป ติ๊กตรงกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ แล้วก็ทำการเสร็จสิ้น เพื่อให้ เราสามารถเลือกแอปตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนมันจะมีเพลงภาพยนตร์รายการทีวี3รายการ เราจะไม่สามารถเลือกแอปได้นะครับ พอเราคลิกเข้ามาปุ๊บ มันก็จะขึ้น App Store ตรงนี้ นะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว Messenger มาแล้วใช่ไหมคลัง อันนี้คลังรายการ อันนี้ App Store แล้วก็รายการอัปเดตยังไม่มีอัปเดตนะครับ แล้วก็มีคลังมาแล้ว นี่ Messenger มาแล้ว เราก็ทำการมาเปิดดูที่เครื่องเรานะครับ ก็ พิมพ์ค้นหาดู Messenger อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว Messenger เห็นไหมครับนี่มาแล้ว เห็นไหมฮะ มันก็จะมาปรากฏที่ตัวเครื่องเราแล้ว นะครับเหลือ Facebook CEBOOK อ่ะ Facebook พิมพ์เสร็จแล้วแล้วก็ Enter ไปเลย มันก็ทำการดาวน์โหลดเองนะครับ ลืมเลือก App Store ตรงนี้เลือก App Store ด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์ใหม่ Facebook CEBOOK อ่ะ แล้วก็เคาะ Enter เลย Facebook มาแล้ว นะครับ มันก็จะให้เราเลือกเหมือนกัน iPhone นะครับผมก็จะเลือก iPhone ถ้าเป็น iPad ก็เลือกอันล่าง เราก็คลิกเข้าไป รอแป๊บหนึ่ง นะครับเราก็เลือก Get ได้เลย ตรงนี้ แล้วก็ป้อนตัว Apple ID Password ไป นะครับ Apple ชื่ออะไรก็ป้อนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวกด Get เข้าไป อ้าวผิดอีก ผิดตัวไหนเนาะ อ้าวผิดอีก พิมพ์ใหม่สิ ได้แล้ว นะครับ อันนี้มันจะเตือนเข้ามาว่าต้องใส่รหัสผ่านตลอดไหมเราก็บอกว่าต้องใส่หลังจาก15 นาทีก็ได้ขี้เกียจใส่ตลอดนะครับแม่ก็มาแล้วจะอยู่มุมบนขวา เราคลิกตรงนี้นะครับก็จะขึ้นมา156 เมก.8 เมก ก็รอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่มือถือเราด้วย มันก็จะแจ้งเตือนมานู่นนั่นนี่นะครับว่ามีคนเข้าใช้งานผ่านนู่นนั่นนี่ เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับมาแล้ว Messenger นะครับรอ Facebook อันนี้ก็คือวิธีการดาวน์โหลดนะครับผ่าน iTunes เวอร์ชัน 12.6.5 5.3 นะครับสำหรับเพื่อนๆ ที่มีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็สามารถหาตัวนี้ได้ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีแอป <coughs> Apple ID นะครับก็สามารถสมัครพิมพ์ Google ได้เลยนะครับ สมัคร Apple ID แล้วก็ทำการดาวน์โหลดตัวนี้เข้าไป แล้วก็ไปใช้ที่ iPad เพราะว่าบางคนเพิ่งไปซื้อมาใหม่ นะครับ จาก ลูกข่ายนะครับ FC ทักมาเยอะมากในเคสนี้ว่าเพิ่งไปซื้อมาใหม่แล้วก็ทำการดาวน์โหลดไม่ได้เลย บางร้านเขาก็ไม่ได้รับชอบนะครับ เราก็ มาทำวิธีนี้ อ่ะเสร็จแล้ว ก็กดดูที่คลัง ว่ามีมาไหมมาแล้ว Facebook นะครับ มือถือยังไม่มีนะฮะ เราก็ทำไงอ่ะ เข้าไปดูซิ Apple App Store Facebook ดูเลื่อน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 ดู Facebook มาแล้วฮะ มันจะขึ้นลูกศรแบบนี้ แต่ถ้าบางแอปที่ยังไม่ขึ้นลูกศรมันจะขึ้นคำว่ามีเครื่องหมายบวก แล้วก็คำว่ารับเห็นไหมฮะ แต่ Facebook เมื่อกี้มันยังไม่มีตอนนี้มาแล้ว เพราะว่าเราดาวน์โหลดผ่าน iTunes แล้วเราก็กดเข้าไป ป้อน รหัสผ่านเข้าไป ป้อนเสร็จแล้วก็กดรับเข้าไป ผิดอีกแล้ว password นี้จำยากจริง เพราะว่าตั้งไว้หลายตัวเหลือเกิน ก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ มาแล้วเห็นไหมฮะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้ว เรากดไปดูที่ Home มายังกำลังรอเห็นไหมฮะ มาแล้ว อันนี้คือขั้นตอน นะครับ อ่ะเรียบร้อย นะครับ สำหรับแอปอื่นๆก็ให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ไปลองทำดู นะครับ ถ้าต้องการใช้งาน พอล่าสุดก็ โหลดให้น้อง เพื่อนๆสมาชิกนะครับ หลายคนไปแล้ว แต่ว่าถ้าเพื่อนๆพอมีความรู้นะครับ ก็ติดตั้ง iTunes เวอร์ชัน12.6.5.3 นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินบัญชีเข้าไป เราก็ทำการดาวน์โหลด App Store พวกนี้มานะครับ แล้วก็มาโหลดผ่านตัว iPad หรือว่ามือถือของเรานะครับ ที่เป็นเวอร์ชันล่าเวอร์ชันเก่านะครับ โหลดไม่ได้เราก็ทำการวิธีนี้ โอเคนะครับ อ่ะ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วย นะครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สามารถทักมานะครับ เดี๋ยวจะช่วยดูให้ นะครับ มากำลังโหลดแล้วเห็นไหมฮะแต่ก่อนโหลดไม่ได้เลย ขึ้นเตือนนั่นแหละ เวอร์ชัน iOS ของคุณล้าสมัย นะครับห่วยแตกมากก็คือเราซื้อมาราคาเป็นหมื่น แต่พอเวอร์ชันเก่าปุ๊บกลับโหลดอะไรไม่ได้ นะครับ อ่ะโอเคนะครับ สำหรับนี้สวัสดีครับ